เอาละครับเพื่อนๆวันนี้พามาอัปเดตรถเหมือนเดิมนะผมวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะผมวันนี้จะพาเพื่อนมาอัปเดตนะผมมีรุ่นอะไรมาบ้างครับผมมาเรามาดูคันแรกเลยผมคันแรกนี้เป็นรถอะไรครับ
เชครับพันเมตร
เป็นรถแข่งใช่ไหมทำมาพันเมตรนะครับผมคันนี้นะผมเนี่ยขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าพร้อมส่งเวลา
สองหมื่นห้าพร้อมส่งเวลาผมคันนี้เป็นรถแข่งแต่ว่าไม่ให้ท่อใช่ไหมครับคันนี้ไม่ให้ท่อนะครับผมคันนี้สองหมื่นห้านะครับผมมาคันต่อไปเลยผมคันนี้เป็น
ไม่ต่อ ร้อยสิบ
เวฟร้อยสิบนะครับผมนี่คันนี้สีแดงนะครับผมนี่ฉูดฉาดมากเลยนะครับผมนี่สำหรับใครที่อยากจะได้รถเวฟหารถไว้ใช้งานคันนี้เปิดราคาอยู่ที่
หมื่นแปดเก้าร้อย
หมื่นแปดเก้าร้อยนะครับผมมาคันต่อไปเลยผมคันนี้เป็น
เวฟร้อยสิบ
เวฟร้อยสิบนะผมคันนี้เดิมๆครับผมนี่เอาไปให้พ่อบ้านแม่บ้านไว้ขับไปธุระขับไปทำงานขับไปไหนก็ได้ครับผมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่
หมื่นห้าห้าร้อย
หมื่นห้าห้าร้อยครับผมมาคันต่อไปครับผมคันนี้เป็น
เวฟร้อยยี่สิบห้า
เวฟร้อยยี่ห้าคันนี้เป็นเวฟร้อยยี่ห้านะครับผมเนี่ยตามสภาพเราขายตามสภาพเลยนะครับผมคันนี้ครับผมเนี่ยเปิดราคาอยู่ที่
หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทนะครับผมใครที่อยากจะได้สนใจคันนี้ครับผมมาคันนี้ครับผมคันนี้ก็มีครับผมคันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าครับผมเนี่ย ขายอยู่ที่
แปดพันเก้าครับ
แปดพันเก้าซื้อมือหนึ่งอยู่ที่
หมื่นสี่
หมื่นสี่มือสองแปดพันเก้าใครที่สนใจนะครับผมคันนี้นะครับผมเนี่ยมีจักรยานไฟฟ้าให้ด้วยผมมาคันต่อไปผมคันนี้ครับผมเป็น
คลิกทำเครื่องคันเก่าทำเครื่องใหม่
คลิกทำคลิกคันเก่าทำเครื่องให้ใหม่ครับผมคันนี้
แปด
ขายอยู่ที่
แปดพันเก้า
แปดพันเก้าเท่านั้นเองนะครับผมนี่สำหรับใครที่ชอบสนใจอยากจะได้รถนะครับผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อพี่แจ็คขึ้นให้นะครับผมสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย